สวัสดีครับอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับวันนี้เปิด อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ อี พี นี้มีราคาเดียวนะพี่ๆนะ มีราคาหนึ่งร้อยบาทอย่างเดียวนะครับ อี พี นี้นะครับอ่าช่องทางการติดต่อก็ ยังคงเหมือนเดิมนะพี่ๆนะนี่ ชื่อช่องนะครับอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ นะครับพี่ๆหรือพี่ๆจะสแกนที่ คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับเพื่อเพิ่มเพื่อนผ่านทางไลน์นะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับสามารถโทรสายด่วนกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ นะครับมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทแล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะพี่ๆนะ อ่าเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าถูกอกถูกใจนะพี่ๆนะก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่รายการแรกเลยนะครับ ของ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะพี่ๆนะอ่ะ มาชมกันที่รายการแรกเลยนะนี่รายการที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่ พระซุ้มกอนะครับรายการที่หนึ่งนี่นะครับเรียมใส่ตลับให้แล้วนะพี่ๆนะ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สองนะพี่ๆรายการที่สอง อ่านี่นะครับรายการที่สองอันนี้เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดถักเชือกลงรักเก่านะพี่ๆนะนี่ อันนี้เป็นรายการที่สองนะพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามนะ อ่ารายการที่สามนี่เป็นพระรอดนะครับพระรอดลำพูน นี่นะครับ รายการที่สามนะพี่ๆนะนี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่นะพี่ๆ อ่ารายการที่สี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่ๆนะ นี่เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับนี่นะครับพี่ๆรายการที่สี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ห้า อ่ารายการที่ห้านะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะนี่พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่รายการที่ห้านะต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่หกนะพี่ๆอ่ารายการที่หกอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับนี่อ่ะดูกันใกล้ๆเกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์นี้ นี่องค์นี้ได้หนาปึ๊กเลยพี่นี่ รายการที่หกนะครับรายการนี้ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่ๆนะอ่ะ รายการที่เจ็ดอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะวัดหนังนี่นะครับ ด้านหลังบล็อกจันสี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดนะพี่ๆนะ อ่า รายการที่แปดนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะพี่ๆนี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับ เริ่มกรอบพลาสติกให้แล้วนะพี่ๆนะนี่ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เก้านะ รายการที่เก้านี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะ รายการที่เก้านะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบนะพี่ๆอ่ะ รายการที่สิบอันนี้เป็นพระนางพญานะพี่ๆนะนี่ พระนางพญานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะพี่ๆนะอ่าต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆอ่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่นะพี่ๆนะ นี่มีเม็ดแร่นะครับนี่ นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะ อ่ารายการที่สิบสองนะครับอ่ะอันนี้เป็นพระ ปางไสยญาตินะพี่ๆนะเนื้อชินกุวัดราชบูรณะนะครับนี่ ลงทองเดิมนะพี่ๆนะลงทองเดิมนะครับนี่ รายการที่สิบสองนะพระปางไสยญาติเนื้อชินนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สิบสามอันนี้เป็นตะกรุดแล้วมาพร้อมเหรียญนะเป็นของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือ นี่นะครับ ตะกรุดเรามาพร้อมเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนี่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบสี่นะ รายการที่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นพระ เอ่อเนื้อชินนะครับพิมพ์ยอดอาถารสนะนี่ นี่นะครับยอดอาถารสเนื้อชินนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะพี่ๆนะรายการที่สิบห้าอ่ะนี่ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับวัดเขาบางทราย นี่นะครับพี่ๆเหรียญพระพุทธบาทวัดเขาบางทรายนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะ อ่ารายการที่สิบหกอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์หกชั้นอกตลอดนะนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบหกนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่สิบเจ็ดอันนี้เป็นพระปิดตานะพี่ๆนี่ นี่นะครับพระปิดตานะครับสายชลบุรีนะพี่ๆองค์นี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบแปดนะอ่ะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่ๆนี่เหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบเก้านะพี่ๆนะอ่ะรายการที่สิบเก้า เป็นพระหูยานลพบุรีนะครับพี่ๆนี่หูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะพี่ๆนะองค์นี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ พิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะองค์นี้ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้เป็นพระปิดตาไม้แกะนะนี่ ลงรักปิดทองนะครับ ปิดตาไม้แกะนี่ใต้ฐานอุดด้วยชันโรงนะพี่ๆนะนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะ นี่รายการที่ยี่สิบสองอันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนี่ล็อกเก็ตนะครับด้านหลังเป็นยันห้านะนี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะ อ่ารายการที่ยี่สิบสามอันนี้เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่นะครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนี่ รายการที่ยี่สิบสี่อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะ นี่หลวงปู่บุญนะครับพิมพ์ซุ้มรัศมี นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้านะพี่ๆนี่รายการที่ยี่สิบห้า อันนี้เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นางกวักนะหลวงพ่อเดิม นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบหกอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่ๆนี่ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่ๆ อ่ารายการที่ยี่สิบแปดอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับคาบกุเดิมๆนะพี่ๆนะนี่ คราบกุเดิมๆนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่ๆนะนี่รายการที่ยี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบนะ อ่ารายการที่สามสิบนี่นะครับเป็นพระปิดตานะอันนี้เป็นของหลวงปู่ไข่นะพี่ๆปิดตาหลวงปู่ไข่ นี่นะครับพี่ๆรายการที่สามสิบนะ มองภาพไม่ทันหรือภาพเบลอยังไงนะครับพี่ๆสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะแต่พี่ๆต้อง add ไลน์นะครับ add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมนะ add ไลน์ก็ผ่านเบอร์โทรเลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่นะครับ หรือจะสแกนที่ คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับพี่ๆนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะ นี่นะครับรายการที่สามสิบเอ็ดอันนี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับนี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่ๆนะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะพี่ๆนี่ รายการที่สามสิบสองนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดเก่านะครับพี่ๆถักเชือกลงรักนะนี่ นี่นะครับ ตะกรุดเก่านะครับพี่ๆถักเชือกลงรักไว้นะ ความยาวประมาณสี่นิ้วนะครับ ดอกนี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สามสิบสามนะพี่ๆนะอ่ะรายการที่สามสิบสาม อันนี้เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ ออกวัดคลองขอม นี่นะครับพี่ๆหลวงปู่สุขนะครับ ออกวัดคลองขอม ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะ อ่ารายการที่สามสิบสี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะพี่ๆนะนี่หลวงพ่อเต๋คงทอง นี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเหรียญนี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะอ่ะ รายการที่สามสิบห้าอันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมนะต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับ อ่ารายการที่สามสิบหกนี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่ พิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตา นี่นะครับพี่ๆรายการที่สามสิบหกนะต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อผงคุกรักนะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะพี่ๆอ่ะ รายการที่สามสิบแปดนี่นะครับ อันนี้เป็นพระวัดพับนะครับพิมพ์วันทาเสมา นี่นะพี่ๆนะ นี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะพี่ๆอ่ะ รายการที่สามสิบเก้านี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนี่ หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบนะอ่ะ รายการที่สี่สิบนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกให้นะพี่ๆนะนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะ อ่ารายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับนี่ อันนี้เป็นพระมเหสวนนะครับนี่ กุวัดพระศรีจังหวัดสุพรรณนะ นี่นะครับพระมเหสวนนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่วนะพี่ๆนะนี่ นี่นะครับพระมเหสวน ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สี่สิบสองนะพี่ๆนะนี่รายการที่สี่สิบสองอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ นี่ เป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะครับอ่ารายการที่สี่สิบสาม เอ่อเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่ๆนะนี่ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับพศสองสี่แปดหนึ่งนะพี่ๆนะเหรียญนี้นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะครับพี่ๆอ่ะ รายการที่สี่สิบสี่อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะ นี่นะครับรายการที่สี่สิบห้าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขน นี่นะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขน ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะพี่ๆนะอ่า รายการที่สี่สิบหกอันนี้เป็นพระปิดตานะครับวัดสะพานสูงพิมพ์พิเศษนะพิมพ์พนมมือนะครับนี่ ครึ่งซี่พนมมือนะครับ นี่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะ อ่ารายการที่สี่สิบเจ็ดนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อดิ่งนะครับพศสองสี่แปดหนึ่งนะนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะพี่ๆนะอ่า รายการที่สี่สิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะ พิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะพี่ๆนะอ่ะ รายการที่สี่สิบเก้าอันนี้เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนี่ พระซุ้มกอนะครับรายการที่สี่สิบเก้านะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะครับพี่ๆรายการที่ห้าสิบอ่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่ๆนี่ นี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเหรียญนี้ นี่นะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับรายการที่ห้าสิบนะ อ่าอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับเปิด อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับวันนี้ ราคาเดียวนะครับวันนี้มีราคาเดียวนะองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะครับพี่ๆอ่ะนี่ช่องทางการติดต่อนะครับ ชื่อช่องนะครับอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่นะครับ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับพี่ๆนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนได้นะครับนี่เป็นช่องทางการติดต่อของช่องอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับพี่ๆอ่ะต่อไป มารับชมกันที่รายการที่ห้าสิบเอ็ดกันต่อนะพี่ๆนะ มารับชมกันที่รายการที่ห้าสิบเอ็ดกันต่อเลยอ่า นี่รายการที่ห้าสิบเอ็ดอันนี้เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ เออเป็นของหลวงพ่อโตวัดเนินนะพี่ๆจังหวัดชลบุรี นี่นะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะนี่ รายการที่ห้าสิบสองอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับพี่ๆนี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะ เกจิสายใต้นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสามนะครับ อ่ารายการที่ห้าสิบสามอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะนี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะพี่ๆนะ อ่ารายการที่ห้าสิบสี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ อ่า ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะพี่ๆนะนี่รายการที่ห้าสิบห้า เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่พระซุ้มกอ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะครับนี่เนื้อผ่านดำนะต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่ห้าสิบเจ็ดอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่ๆนะเหรียญรูปหัวใจ นี่นะครับพี่ๆพศนะครับสองสี่ห้าเก้านะเหรียญนี้นี่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่ารายการที่ห้าสิบเจ็ดอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่ๆนะนี่ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะพี่ๆนะ อ่ารายการที่ห้าสิบแปดนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ รายการที่ห้าสิบแปดนะพี่ๆนะนี่นะครับ ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่ๆนะนี่ ต่อไปนะครับรายเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะพี่ๆอ่ะรายการที่ห้าสิบเก้า เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพิมพ์เศษเล็กนะครับนี่ นี่นะครับรายการที่ห้าสิบเก้านะต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบนะพี่ๆรายการที่หกสิบ อ่าเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนี่ เนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวด นี่นะครับพี่ๆ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ หกสิบเอ็ดนะพี่ๆนะนี่รายการที่หกสิบเอ็ด เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะพี่ๆเนื้อชินนี่นะครับ นี่นะครับปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะต่อไปจะเป็นรายการที่ หกสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่รายการที่หกสิบเอ็ด อันนี้เป็นพระยอดธงนะครับพี่ๆนี่ หลวงพ่อสุดวัดป่าหวายหรือวัดหนองหวายนะครับนะนี่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบสามนะ อ่ารายการที่หกสิบสามนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆวัดระฆังนะครับมีลงรักไว้นะพี่ๆองค์นี้นี่นะครับ นี่นะพี่ๆสมเด็จวัดระฆังนะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบสี่นะพี่ๆอ่ะ รายการที่หกสิบสี่อันนี้เป็นพระกรุวัดจุฬามณีนะนี่พิมพ์หน้าเดียวนะครับอ่ะสองหน้า นี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะนี่ นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่หกสิบห้านะอ่ะ รายการที่หกสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะองค์นี้นี่นะครับ นี่นะพี่ๆนะต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่หกสิบหกนะ อ่ารายการที่หกสิบหกนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่บุญนะนี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่ๆนะต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับ อ่ารายการที่หกสิบเจ็ดอันนี้เป็นพระมเหสวนนะพี่ๆนะนี่ พระมเหสวนนะครับองค์นี้เป็นชินเขียวนะพี่ๆนะนี่ มีไข่ขึ้นแล้วนะพี่ๆนะต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบแปดนะ อ่ารายการที่หกสิบแปดนะครับอ่าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่หกสิบแปดนะต่อไปจะเป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับ อ่ารายการที่หกสิบเก้าอันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆนะนี่ พระผงสุพรรณนะครับรายการที่หกสิบเก้านะต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดสิบนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่ๆนี่ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับวัดสแก ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะพี่ๆนะนี่ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปางไสยญาตินะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะพี่ๆอ่ะดูกันใกล้ๆเลยนี่ ดูคาบกงคาบกุนะครับองค์นี้เป็นกุเจดีย์เล็กนะพี่ๆนะปางไสยญาติ นี่นะครับ คาบกุนี่แบบสวยงามนะครับอ่ะนี่ นี่นะครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะครับ นี่รายการที่เจ็ดสิบสองอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับนี่ พิมพ์แขนชิดนะครับองค์นี้ นี่นะครับปิดตาหลวงปู่สุขนะต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสามนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดสิบสามอันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่ๆนะนี่เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ รายการที่เจ็ดสิบสามนะต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะพี่ๆอ่ะ รายการที่เจ็ดสิบสี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ๆนี่ หลวงพ่อนุ่มวัดลังในนะพี่ๆนะพิมพ์นี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะ อ่ารายการที่เจ็ดสิบห้าอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะ นี่นะครับ รายการที่เจ็ดสิบห้านะพี่ๆต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่า รายการที่เจ็ดสิบหกนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะครับนี่ รายการที่เจ็ดสิบหกนะต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะอ่ะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะนี่ นี่นะครับรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบแปดนะพี่ๆนะนี่รายการที่เจ็ดสิบแปด เป็นพระปิดตาพิมพ์เม็ดบัวนะครับนี่ของอาจารย์เปิง นี่นะครับรายการที่เจ็ดสิบแปดนะต่อไปจะเป็นรายการที่ เจ็ดสิบเก้านะพี่ๆนี่รายการที่เจ็ดสิบเก้า เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะนี่ จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงิน นี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดสิบนะพี่ๆนะอ่า รายการที่แปดสิบอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับรุ่นธนาคารกรุงเทพจัดสร้างนะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบเอ็ดนะพี่ๆนะนี่รายการที่แปดสิบเอ็ด อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอก นี่นะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดสิบสองนะ อ่ารายการที่แปดสิบสองนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่แปดสิบสองนะต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบสามนะครับ อ่ารายการที่แปดสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ นี่นะพี่ๆนะ รายการที่แปดสิบสามนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบสี่นะอ่า รายการที่แปดสิบสี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะเนื้ออัลปาก้ารุ่นสามนะครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นสามนะเนื้ออัลปาก้านี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบห้านะอ่ะ รายการที่แปดสิบห้าอันนี้เป็นพระหลวงปู่สุขนะพี่ๆนี่ องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ นี่นะพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดสิบหกนะ นี่รายการที่แปดสิบหกเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะรายการที่แปดสิบหกต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดนะครับ อ่ารายการที่แปดสิบเจ็ดนี่เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเก่า นี่ถักเชือกหลงรักนะพี่ๆนะ นี่ ดูนะ นี่ตะกรุดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับความยาวประมาณสี่นิ้วนะพี่ๆดอกนี้ ยาวประมาณสี่นิ้วนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบแปดนะ อ่ารายการที่แปดสิบแปดอันนี้ก็เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ นี่นะครับพี่ๆต่อไปจะเป็นรายการที่แปดสิบเก้านะครับอ่ะรายการที่แปดสิบเก้า อันนี้เป็นพระยอดธงนะพี่ๆนะพระยอดธงนี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆพระยอดธงนะอ่าต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เก้าสิบนะ อ่ารายการสุดท้ายพอดีเลยนะพี่ๆรายการที่เก้าสิบนี่อันนี้เป็นตะกรุดนะครับเรามาพร้อมเหรียญนี่ นี่นะครับเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะนี่ นี่นะครับตะกรุดเรามาพร้อมเหรียญนะหลวงปู่สุขอ่ะรายการที่แปดสิบเก้าละเอ้ยเก้าสิบนะครับรายการสุดท้าย อ่าอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับเปิด อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะ อี พี นี้มีราคาเดียวนะพี่ๆนะมีราคาเดียวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆ อ่านี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะพี่ๆนะ ชื่อช่องนะครับอาณาจักรพระบ้านราคาถูกนะครับสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ นะครับพี่ๆหรือพี่ๆจะสแกนที่ คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับเพื่อเพิ่มเพื่อนผ่านทางไลน์นะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับสามารถโทรสายด่วนกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ นะพี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับอ่ะอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่ๆนะ ชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนนะครับทักทายผ่านไลน์กันเข้ามานะครับพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ